คุณเคยได้ยินคำกล่าวที่ว่า ความเงียบคือเสียงที่ดังที่สุดไหมครับ เรื่องราวนี้เกิดขึ้นในเมืองที่คุณจะไม่เจอบน Google Map เมืองที่ซ่อนตัวอยู่ในหุบเขาลึกทางภาคเหนือ เมืองที่ชาวบ้านเรียกกันว่า หุบเขาพราย ที่นี่มีตำนานเล่าขานเกี่ยวกับโรงแรมแห่งหนึ่ง โรงแรมที่สัญญาว่าจะมอบความเงียบสงบให้กับแขกผู้มาเยือน แต่สิ่งที่พวกเขาได้กลับไป อาจไม่ใช่ความสงบ เรื่องนี้เป็นเรื่องของเอก ชายหนุ่มวัย สามสิบ ปี ที่มีอาชีพเป็น sound designer หรือนักออกแบบเสียง เอกกำลังมองหาสถานที่ที่เงียบที่สุด เพื่อไปอัดเสียงธรรมชาติ หรือที่เรียกว่า room tone เพื่อใช้ในงานหนังเรื่องใหม่ เพื่อนในวงการแนะนำให้เขาไปที่เมืองหุบเขาพราย เมืองเล็กๆ ที่ถูกโอบล้อมด้วยภูเขาสูงชัน จนแทบจะตัดขาดจากโลกภายนอก เอกขับรถผ่านทางคดเคี้ยวเข้าไปจนถึงตัวเมือง บรรยากาศที่นั่นดูแปลกประหลาด ท้องฟ้าเป็นสีเทาหม่นตลอดเวลา และผู้คนที่เดินผ่านไปมาต่างก้มหน้าก้มตา ไม่มีใครคุยกันเลยสักคน ราวกับว่ากลัวว่าเสียงพูดจะไปปลุกอะไรบางอย่างตื่นขึ้น เอกเช็คอินเข้าพักที่ The Silence Lodge โรงแรมตึกปูนเปลือยสี่ชั้น ดีไซน์ดูโมเดิร์นแต่กลับดูเย็นเยียบเหมือนคุก ผนังทุกด้านบุด้วยวัสดุเก็บเสียงอย่างดี พนักงานต้อนรับยื่นคีย์การ์ดให้เขา พร้อมกระดาษแผ่นเล็กๆ ที่เขียนกฎระเบียบด้วยลายมือหวัดๆ ข้อ หนึ่ง ห้ามส่งเสียงดังเกิน หกสิบ เดซิเบล ข้อ สอง ห้ามเคาะผนังห้องตอบโต้ ข้อ สาม หากได้ยินเสียงเรียกชื่อตัวเอง ห้ามขานรับ เอกรับคีย์การ์ดมาแบบงงๆ คิดว่าเป็นกิมมิคของโรงแรมเพื่อขายความเงียบ เขาได้ห้องพักชั้น สี่ ห้อง สี่ศูนย์หนึ่ง ห้องริมสุดทางเดิน เมื่อเปิดประตูเข้าไป ห้องเงียบสงัดจริงๆ เงียบจนเอกได้ยินเสียงหัวใจตัวเองเต้น ตึก ตึก เขาเริ่มติดตั้งอุปกรณ์อัดเสียง วางไมโครโฟนราคาแพงไว้กลางห้อง ใส่หูฟัง แล้วกดปุ่ม Record เพื่อเช็คระดับเสียง กราฟเสียงบนหน้าจอแล็ปท็อปเป็นเส้นตรง นิ่งสนิท เอกหลับตาลง ดื่มด่ำกับความเงียบที่เขาตามหา แต่แล้ว กราฟเสียงบนหน้าจอแล็ปท็อปก็เริ่มขยับ มันไม่ใช่เส้นตรงอีกต่อไป แต่มันกระตุกขึ้นลงเล็กน้อย เหมือนมีคลื่นความถี่ต่ำแทรกเข้ามา เอกขมวดคิ้ว เร่ง volume หูฟังให้ดังขึ้นเพื่อฟังว่ามันคือเสียงอะไร แกรก แกรก เสียงเหมือนเล็บขูดเบาๆที่กำแพง แต่มันไม่ได้ดังมาจากห้องข้างๆ เสียงมันดังชัดเจนมาก ชัดจนเหมือนต้นกำเนิดเสียงอยู่ภายในห้องนี้ เอกถอดหูฟังออก มองไปรอบห้อง ว่างเปล่า ไม่มีใคร เขาลองใส่หูฟังอีกครั้ง คราวนี้เสียงเปลี่ยนไป มันไม่ใช่เสียงขูดกำแพงแล้ว แต่มันเป็นเสียงลมหายใจ ฟู ฟู เสียงหายใจรดต้นคอ ดังชิดไมโครโฟนที่ตั้งอยู่กลางห้อง เอกสะดุ้งสุดตัว รีบหันไปมองที่ไมโครโฟน ก็ยังไม่มีใครอยู่ตรงนั้น แต่สายตาของเขาเหลือบไปเห็นอะไรบางอย่างที่มุมห้อง ตู้เสื้อผ้าไม้สักเก่าๆที่เขาไม่ได้เปิดดูตั้งแต่เข้ามา ประตูตู้แง้มออกมานิดหนึ่ง และในความมืดสลัวของช่องว่างนั้น เอกเห็น ดวงตาคู่หนึ่งจ้องมองเขาอยู่ และปากที่ฉีกยิ้มกว้างจนผิดมนุษย์ ขยับพูดแบบไม่มีเสียง แต่หูฟังของเอกกลับได้ยินชัดเจนว่า บันทึกเสียงฉันสิ หลังจากที่เอกได้เผชิญหน้ากับบางสิ่งในตู้เสื้อผ้า สิ่งที่คนปกติจะทำคือวิ่งหนี แต่สำหรับคนทำงานสายเสียงอย่างเอก สัญชาตญาณความอยากรู้อยากเห็นมันกลับทำงานสวนทางกับความกลัว เขาต้องการพิสูจน์ว่าสิ่งที่เห็นและสิ่งที่ได้ยิน มันคือของจริง หรือเขาแค่หลอนไปเองเพราะความเครียด เอกกระชากหูฟังออกจากศีรษะ เหวี่ยงมันลงบนโต๊ะ หัวใจเต้นรัวเร็วเหมือนกลองชุด เขาคว้าไฟฉายจากกระเป๋าเต้ สาดแสงไปที่ตู้เสื้อผ้านั้นทันที ใคร ออกมานะเว้ย เอกตะโกนเสียงสั่น ความเงียบคือคำตอบ ประตูตู้เสื้อผ้าเปิดแง้มอยู่นิดหน่อยเหมือนเดิม แต่เมื่อเอกรวบรวมความกล้าเดินเข้าไปเปิดดูข้างใน ว่างเปล่า มีเพียงไม้แขวนเสื้อเก่าๆที่แกว่งไปมาเบาๆ ราวกับเพิ่งมีคนชนมัน เอกถอนหายใจเฮือกใหญ่ พยายามปลอบใจตัวเองว่าคงตาฝาดและหูแหว่วจากการขับรถทางไกล เขาเดินกลับมาที่โต๊ะคอมพิวเตอร์ สายตาจ้องมองไปที่กราฟเสียงบนหน้าจอที่เขากดอัดทิ้งไว้เมื่อครู่ กราฟเสียงช่วงสุดท้าย มันพุ่งสูงขึ้นเป็นสีแดงเถือก บ่งบอกว่ามีเสียงที่ดังมากถูกบันทึกเข้าไป ด้วยมือที่สั่นเทา เอกเลื่อนเมาส์ไปกดปุ่ม play เสียงที่ออกมาจากลำโพงแล็ปท็อปไม่ใช่เสียงกระซิบเบาๆ แบบที่เขาได้ยินในหูฟัง แต่มันคือเสียงกรีดร้อง เสียงกรีดร้องของผู้หญิงที่แหลมสูงจนแสบแก้วหู ผสมปนเปไปกับเสียงหัวเราะต่ำๆของผู้ชาย และเสียงสวดพึมพำภาษาแปลกๆที่ฟังไม่ได้ศัพท์ เสียงเหล่านั้นซ้อนทับกันนับสิบ layer จนกลายเป็นมวลเสียงแห่งความโกลาหล เอกรีบกด stop ทันที เหงื่อกาฬไหลท่วมตัว นี่มันบ้าอะไรวะ ทันใดนั้น เสียง ตึง ก็ดังมาจากกำแพงฝั่งขวา ห้องข้างๆ ห้อง สี่ศูนย์สอง เสียงเหมือนคนเอาหัวโขกกำแพงอย่างแรง ตึง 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 เป็นจังหวะที่สม่ำเสมอและหนักแน่นขึ้นเรื่อยๆ เอกจำกฎข้อที่สองได้แม่น ห้ามเคาะผนังห้องตอบโต้ เขาพยายามนั่งนิ่ง ๆ แต่อาชีพของเขามันสั่งให้เขาทำบางอย่าง เอกหยิบอุปกรณ์ชิ้นหนึ่งออกมาจากกระเป๋า มันคือ contact microphone ไมค์สำหรับแปะวัตถุเพื่อฟังเสียงสั่นสะเทือนภายใน เขาเดินย่องไปที่กำแพงห้องฝั่ง สี่ศูนย์สอง ค่อยๆ แนบไมค์ลงไปที่กำแพงปูนเย็นเฉียบ แล้วสวมหูฟังอีกครั้ง วินาทีแรกที่เขาได้ยิน เขาคาดหวังว่าจะได้ยินเสียงคนคุยกัน หรือเสียงทีวีจากห้องข้างๆ แต่สิ่งที่เขาได้ยินผ่านเนื้อปูนหนาๆนั้น กลับเป็นเสียงของน้ำ เสียงน้ำไหลเชี่ยวรุนแรง เหมือนห้องข้างๆกำลังเกิดน้ำท่วมใหญ่ และท่ามกลางเสียงน้ำนั้น มีเสียงเคาะ ก๊อก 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 มันไม่ใช่เสียงเคาะมาจากห้อง สี่ศูนย์สอง มาหาเขา แต่มันฟังดูเหมือนเสียงเคาะมาจากข้างในกำแพงที่เขากำลังแนบหูอยู่ ช่วยด้วย มันหนาว หายใจไม่ออก เสียงผู้ชายแหบพรายยังกับคนใกล้ขาดใจตายดังแทรกขึ้นมาผ่านกำแพงปูน เอกสะดุ้งสุดตัวถอยหลังกรูดจนล้มลงไปกองกับพื้น และในขณะที่เขากำลังตื่นตระหนก สายตาของเขาก็เหลือบไปเห็นบางอย่างที่ประตูเชื่อมห้อง ระหว่างห้องเขากับห้อง สี่ศูนย์สอง ลูกบิดประตูที่ล็อกตายอยู่กำลังค่อยๆหมุน ช้าๆ แอด ลูกบิดหมุนจนสุด แต่ประตูกลับเปิดไม่ออก เหมือนมีอะไรหนักๆดันไว้อีกฝั่ง แต่สิ่งที่ไหลซึมออกมาจากช่องว่างใต้ประตูนั้น ไม่ใช่แสงไฟ ไม่ใช่ลม แต่มันคือน้ำสีดำคล้ำที่มีกลิ่นคาวคลุ้งเหมือนเลือดเก่า ไหลนองพื้นพรมเข้ามาในห้องของเขาอย่างช้าๆ
กลิ่นคาวเลือดคละคลุ้งไปทั่วห้อง สี่ศูนย์หนึ่ง น้ำสีดำข้นคลักไหลนองท่วมรองเท้าผ้าใบของเอก เขากระโดดหนีขึ้นไปยืนบนเตียง วินาทีนั้นสติของเขาแตกกระเจิง เอกคว้ากระเป๋าอุปกรณ์อัดเสียงและแล็ปท็อป ตัดสินใจวิ่งฝ่าดงน้ำสีดำพุ่งไปที่ประตูห้อง เขาบิดลูกบิดประตู กระชากมันเปิดออก แล้วพุ่งตัวออกไปที่ทางเดิน แต่ภาพที่เห็นตรงหน้าทำให้เขาต้องชะงัก ทางเดินโรงแรมที่เคยเงียบสงบและดูโมเดิร์น ตอนนี้สภาพเหมือนตึกร้างที่ผ่านสงคราม ไฟทางเดินกระพริบถี่ๆจนปวดตา วอลเปเปอร์ที่บุผนังหลุดร่อนออกมาเป็นแผ่นๆ เผยให้เห็นเนื้อในของกำแพง มันไม่ใช่อิฐหรือปูน แต่มันเต็มไปด้วยเส้นผมสีดำยาวสลวยจำนวนมหาศาล ถูกยัดอัดแน่นอยู่ในผนัง เพื่อใช้เป็นฉนวนกันเสียง และที่น่ากลัวไปกว่านั้น ประตูห้อง สี่ศูนย์สอง ที่อยู่ข้างๆห้องเขาเปิดอ้าซ่าอยู่ ความอยากรู้อยากเห็นดึงดูดสายตาของเอกให้มองเข้าไป สภาพห้อง สี่ศูนย์สอง เละเทะเหมือนเกิดการต่อสู้ แต่สิ่งที่สะดุดตาที่สุดคือผนังห้อง มีรอยเล็บขูดขีดเต็มไปหมดจนเป็นข้อความซ้ำๆว่า มันฟังอยู่ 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 และกลางห้องนั้นมีเก้าอี้ตัวหนึ่งตั้งอยู่ พร้อมกับชุดหูฟังขนาดใหญ่ที่เปื้อนคราบเลือดแห้งกรังวางทิ้งไว้ ทันใดนั้นเสียงลำโพงตามสายหรือ พี เอ System ของโรงแรมก็ดังขึ้น ติ้ง ตอง
เสียงประกาศดังฟังชัดก้องกังวานไปทั่วตึก แต่มันไม่ใช่เสียงพนักงานต้อนรับสาวสวยคนเดิม มันเป็นเสียงของผู้ชาย เสียงทุ้มต่ำ แหบพร่า เหมือนเสียงปีศาจที่ดัดเสียงให้สุภาพ เรียนคุณลูกค้าห้อง สี่ศูนย์หนึ่ง คุณเอก คุณได้ละเมิดกฎข้อที่หนึ่ง คุณส่งเสียงดังเกินกำหนด และตอนนี้คุณกำลังพยายามจะหนี ทางเราขอแจ้งให้ทราบว่า ประตูทางออกทุกบานถูกล็อกแล้ว จนกว่าเราจะได้เสียงที่เราต้องการจากคุณ สิ้นเสียงประกาศ เสียงกัมปนานก็ดังขึ้นทั่วตึก ตึ้ง ประตูห้องพักทุกห้องในชั้นสี่เปิดผางออกมาพร้อมกัน เอกเตรียมจะวิ่งหนี แต่เขากลับไม่เห็นใครเดินออกมาจากห้องเหล่านั้นเลย สิ่งที่ออกมาคือเสียง เสียงร้องไห้ เสียงทะเลาะกัน เสียงกรีดร้องขอความช่วยเหลือ เสียงหัวเราะอย่างบ้าคลั่ง เสียงเหล่านี้พุ่งออกมาจากห้องมืดๆ ราวกับเป็นกระสุนที่มองไม่เห็น มันดังก้องสะท้อนไปมาในโถงทางเดิน จนแก้วหูแทบระเบิด เอกยกมืออุดหูทรุดตัวลงกับพื้น ความเจ็บปวดแล่นพล่านไปทั่วสมอง แต่ท่ามกลางเสียงระงมเหล่านั้น หูฟังของเขาที่คล้องคออยู่ ก็มีเสียงหนึ่งดังแทรกขึ้นมา เสียงที่ชัดเจนที่สุด เอก ทางหนีไฟ ไปที่ทางหนีไฟ มันเป็นเสียงของผู้หญิงคนหนึ่ง เสียงที่ดูเศร้าสร้อยและคุ้นหูอย่างประหลาด เอกไม่มีทางเลือก เขาฝืนความเจ็บปวด ลุกขึ้นริ่งฝ่าคลื่นเสียงมรณะไปที่ทางหนีไฟที่สุดทางเดิน เขาผลักประตูเข้าไป แต่แทนที่จะเป็นบันไดหนีไฟลงไปข้างล่าง เบื้องหน้าเขากลับเป็นห้องโถงขนาดใหญ่ที่ดูเหมือนโรงละครเก่าๆ ตรงกลางเวทีมีไมโครโฟนตั้งอยู่หนึ่งตัว และสปอตไลท์ดวงเดียวส่องลงมาที่ไมค์นั้น รอบๆห้องในความมืดสลัว เอกเห็นเงาตะคุ่มตะคุ่มของคนนับร้อย นั่งนิ่งอยู่บนเก้าอี้ผู้ชม ทุกคนสวมหูฟังและหันหน้าจ้องมองมาที่เขาเป็นตาเดียว และเสียงประกาศจากลำโพงก็ดังขึ้นอีกครั้ง ขอต้อนรับเข้าสู่การบันทึกเสียงครั้งสุดท้าย เชิญที่ไมโครโฟนครับ คุณเอก
เอกยืนตัวแข็งทื่ออยู่กลางเวที แสงไฟส่องเข้าตาจนมองไม่เห็นผู้ชมในความมืดชัดนัก แต่เสียงลมหายใจฟืดฟาดนับร้อยจากเก้าอี้คนดูทำให้เขารู้ว่าพวกมันกำลังรอ รอฟังเสียงสุดท้ายของเขา เอาละคุณเอก เสียงผู้จัดการโรงแรมดังมาจากลำโพงเหนือหัว กรีดร้องสิ ร้องให้สุดเสียง เหมือนกับเหยื่อคนก่อนๆของเรา ความเจ็บปวดของคุณคือซิมโฟนีที่ไพเราะที่สุด ทันใดนั้น จอภาพขนาดใหญ่ด้านหลังเวทีก็ฉายภาพขึ้นมา มันเป็นภาพของห้องพักต่างๆ ในโรงแรม แต่ละห้องมีคนถูกขังอยู่ และกำลังกรีดร้องด้วยความทรมาน บางคนถูกขังในผนัง บางคนถูกขังในตู้ และเอกก็จำได้ เสียงผู้หญิงที่บอกทางหนีไฟให้เขา เธอก็อยู่ในจอภาพนั้น เธอคือนักร้องที่หายตัวไปเมื่อสิบปีก่อน ตอนนี้เธอกลายเป็นแค่แหล่งกำเนิดเสียงที่ถูกสูบกินพลังงานไปวันๆ ความโกรธพุ่งพล่านขึ้นมาแทนที่ความกลัว เอกมองไปที่ไมโครโฟนตรงหน้า แล้วมองกลับไปที่เครื่องอัดเสียงในมือของเขา เขาเป็น sound designer เขาเชี่ยวชาญเรื่องเสียงมากกว่าใคร และเขารู้ว่าศัตรูของเสียงคืออะไร เอกแสยะยิ้มมุมปาก เขาไม่กรีดร้องตามคำสั่ง แต่เขาหยิบสายแจ็คของเครื่องอัดเสียงตัวเอง เสียบเข้ากับช่อง input ของระบบเสียงบนเวทีทันที จากนั้นเขาหยิบไมโครโฟนของโรงแรม จ่อเข้ากับลำโพงมอนิเตอร์ที่วางอยู่พื้นเวที สิ่งที่เขาทำคือการสร้าง feedback loop หรือเสียงหอนใหม่ เมื่อเสียงไมค์เข้าลำโพง และเสียงลำโพงกลับเข้าไมค์วน loop ไปเรื่อยๆ มันจะเกิดเสียงหวีดแหลมที่ดังจนหูดับตับไหม้ แกจะทำอะไร เสียงผู้จัดการตวาดลั่น เอกไม่ตอบ เขากดเร่ง volume จนสุด max
วี เสียงหวีดแหลมแสบแก้วหูดังระเบิดขึ้นทั่วโรงละคร มันดังกว่าเสียงกรีดร้องใด ๆ ดังจนกระจกทุกบานในห้องเริ่มร้าว เหล่าผู้ชมในความมืดเริ่มดิ้นทุรนทุราย พวกมันยกมือปิดหู กรีดร้องโหยหวน ร่างเงาเหล่านั้นเริ่มแตกสลายกลายเป็นผุ่นผง เหมือนคลื่นเสียงความถี่สูงกำลังฉีกกระชากวิญญาณพวกมัน หยุดเดี๋ยวนี้ หยุด เสียงผู้จัดการกรีดร้องด้วยความเจ็บปวด หลอดไฟสปอตไลท์ระเบิด เพล่ง ความมืดมิดเข้าปกคลุม พร้อมกับแรงระเบิดของคลื่นเสียงที่กระแทกร่างของเอก จนกระเด็นลอยละลิ้วไปกระแทกกับผนัง แล้วสติของเขาก็ดับวูบไป เอกรู้สึกตัวตื่นขึ้นมาอีกครั้งด้วยความมึนงง เขานั่งอยู่ที่เบาะคนขับในรถของตัวเอง รถของเขาจอดสนิทอยู่ที่ข้างทาง ริมถนนใหญ่ที่มุ่งหน้าออกจากหุบเขา ท้องฟ้าสว่างแล้ว แดดอุ่นๆส่องผ่านกระจกเข้ามา ไม่มีโรงแรม ไม่มีเสียงกรีดร้อง ทุกอย่างเงียบสงบ ข้างหน้ารถมีเจ้าหน้าที่กู้ภัยและตำรวจกำลังยืนมุงดูอยู่ เอกรีบเปิดประตูรถลงไป เขาดีใจจนน้ำตาไหล พี่ครับ พี่ครับ ช่วยผมด้วย เอกตะโกนสุดเสียงวิ่งเข้าไปหาตำรวจ แต่ไม่มีเสียงออกมาจากปากของเขา เขาพยายามตะโกนอีกครั้ง ผมอยู่นี่ ปากของเขาขยับ ลมผ่านลำคอ แต่กลับไม่มีเสียงใด ๆ เล็ดลอดออกมาเลย แม้แต่เสียงแหบพร่าก็ไม่มี ตำรวจหันมามองเขาด้วยสีหน้าตกใจ เฮ้ย น้องคนขับฟื้นแล้ว นึกว่าไม่รอด ชนต้นไม้ซะยับขนาดนี้
เอกจับที่ลำคอตัวเองด้วยความตื่นตระหนก เขารอดตาย แต่เขาเสียเสียงไปแล้ว ทันใดนั้นเสียงวิทยุสื่อสารของตำรวจคนหนึ่งก็ดังแทรกขึ้นมา แต่มันไม่ใช่เสียงศูนย์วิทยุ เสียงที่ดังออกมาจากวิทยุตำรวจคือเสียงของเอก เสียงของเขากำลังกรีดร้องอย่างบ้าคลั่ง กรีดร้องด้วยความเจ็บปวดแบบที่เขาไม่เคยร้องมาก่อนในชีวิต และตามด้วยเสียงหัวเราะต่ำๆของผู้ชายคนหนึ่ง ขอบคุณสำหรับการบันทึกเสียงครั้งสุดท้ายนะครับ คุณเอก เสียงของคุณจะเป็นคอลเลกชันที่ไพเราะที่สุดของเรา ตลอดไป เอกทรุดตัวลงกับพื้น ร้องไห้ออกมาโดยไร้เสียง ท่ามกลางเสียงกรีดร้องของตัวเองที่ยังคงดังก้องวนเวียน อยู่ในวิทยุสื่อสารและในหัวของเขา ตลอดกาล